รีวิวหูฟังตัวท็อปเบสหนักๆเสียงแน่นๆ iSUPER Evo Buds ANC Pro งบ 1,000 บาทได้ฟังก์ชันเยอะมากๆ รองรับ Codec LDAC คุณภาพเสียงที่อบอุ่นหัวใจ มีระบบ ANC ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงสุดถึง 45 เดซิเบล หูฟังจะเป็นแบบ In-Ear แต่ละข้างมีไมโครโฟนให้ถึง 3 ตัว พร้อมกับเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนในขณะโทรศัพท์ ใช้บลูทูธ 5.4 ตัวใหม่ล่าสุด มีโหมดการเล่นเกมให้เปิดใช้งาน Dynamic Driver ขนาด 13 มิลลิเมตร คุณภาพเสียงได้ครบทุกมิติ แบตเตอรี่ใช้งานจริงได้ถึง 4.5 ถึง 5 ชั่วโมง สามารถใช้งานร่วมกับเคสได้สูงสุดถึง 36 ชั่วโมง มีระบบ Auto Pause เมื่อถอดหูฟังจะหยุดเล่นให้อัตโนมัติ รองรับการชาร์จไร้สายและแบบเสียบสาย รองรับแอปพลิเคชัน iSUPER Play ปรับแต่ง Equalizer ได้เยอะมากๆ และสามารถตั้งค่าหูฟังเพิ่มเติมได้ ใช้งานได้กับระบบ Android และ iOS สินค้าคุณภาพรับประกันศูนย์ 1 ปี นี่คือหูฟังตัวท็อปจาก iSUPER ได้ฟังก์ชันเยอะมากๆ ในงบ 1,000 บาทรับรองไม่ผิดหวัง สั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าซ้ายมือ